ไฮโซชูชัยควงพระเอกแจงสัมพันธ์หลังมีภาพคล้ายกุ๊กกิ๊กกันอยู่ หลังมีภาพความสนิทสนมพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำไนกี้ นิธิดลป้อมสุวรรณยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ในงานปาร์ตี้วันเกิดเจ้าแม่เพชรพันล้านไฮโซชูชัย ชัยฤทธิเลิศล่าสุดทั้งคู่ควงกันเปิดใจในรายการแฉเผยถึงสถานะความสัมพันธ์คบกันจริงไหม สรุปแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอะไร ไนกี้สำหรับพี่ชูชัยก็เป็นพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่งครับ ก็เหมือนอย่างพี่มดดำที่ผมเคารพแบบนี้ประมาณเหมือนกันถามว่ารู้จักกันมานานหรือยังสักพักหนึ่งครับรู้จักผ่านพี่โก้ธีรศักดิ์ส่วนใหญ่เจอกันตามงานต่างๆพี่โก้ก็แนะนำให้รู้จักจากภาพที่ออกมาเหมือนเป็นแฟนกันคนมองว่าพี่ชูชัยมีแฟนใหม่แล้วคือไนกี้ชูชัยพี่ทำอะไรส่วนใหญ่คนก็บอกว่าเป็นแฟนพอเราบอกว่าไม่มีแฟนคนก็ไม่เชื่อพอบอกว่ามีแล้วมันก็เหมือนปิดกั้นตัวเองสรุปแล้วความสัมพันธ์คือก็ดูกันอยู่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ไนกี้เหมือนพี่น้องครับคือส่วนใหญ่ผมจะมีเรื่องปรึกษามากกว่าบางทีเราทำแต่งานละครเราไม่รู้เรื่องธุรกิจอะไรผมไม่มีเลยนะศูนย์เลยทุกคนจะรู้จักผมตั้งแต่ผมเข้ามาในวงการผมไม่รู้จะทำอะไรแต่ก็ได้พี่ชูชัยแนะนำเรื่องปรัชญาการใช้ชีวิตต่างๆเราเองก็เป็นหนึ่งคนที่สู้ชีวิตมาแล้วพี่เขาแนะนำว่าต้องใช้ชีวิตยังไงต้องสู้นะเหมือนเป็นที่ปรึกษาชูชัยคุยแต่เรื่องนี้ส่วนใหญ่เราไลฟ์สดพูดแต่เรื่องพลังบวกปรัชญาชีวิตไม่ใช่แฟนแต่เป็นพี่น้องไนกี้ครับ